อ่ะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นฤกษ์งามยามดีไม่มีเน็ตนะฮะ เราก็เลยมาดูดูดูในโทรศัพท์ของเราว่ามันมีอะไรที่พอจะเอามาทำเป็นคลิปได้นะฮะ ก็ได้ไปเจอเอ่อ ข้อมูลของคอลลาเจน ของแบรนด์โรสโกนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปพูดถึงกันในจุดนั้น แต่ตอนนี้เราจะมาพูดถึงว่าทำไมถึงเลือกหยิบคอลลาเจนเนี่ยมา พูดในวันนี้ เออ ก็คือคอลลาเจนเขาได้มีการตรวจสอบแล้วว่าคอลลาเจนเนี่ยเป็นสินค้ากลุ่มอาหารเสริมที่ยอดขายสูงที่สุด อ่า เราจะมาเริ่มกันเลยนะฮะ โดยเริ่มจากว่าคอลลาเจนเนี่ยมันคืออะไร แล้วมันมีประโยชน์อย่างไร สำหรับคนที่ได้ทานเข้าไปนะฮะ อ่า เดี๋ยวดูแป๊บนึง อ่า นี่นี่หน้านี้ เหตุใด เอาไม่ใช่ไม่ใช่ เนี่ยนะ มาเริ่มก่อน คอลลาเจนคืออะไร อ่า เรามาดูกัน คอลลาเจนคือโปรตีนชนิดหนึ่งของร่างกายที่ทำหน้าที่เป็นตัวประสานเนื้อเยื่อของผิวหนัง เชื่อมต่ออวัยวะทุกส่วนของร่างกายไว้ด้วยกัน ทั้งผิวพรรณกระดูกและผนังหลอดเลือด ร่างกายคนเราเนี่ยจะมีคอลลาเจนถึงถึงหนึ่งในสามของโปรตีนทั้งหมดที่มีอยู่ในร่างกาย อู้เยอะอยู่นะ คอลลาเจนไม่เพียงแต่เป็นส่วนประกอบหลักของชั้นผิวหนังเคราติน ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นอวัยวะต่างๆของร่างกายเรา ก็มีคอลลาเจนเป็นส่วนประกอบอยู่มาก เช่นกระดูกอ่อน เส้นเอ็น ข้อต่อ กระดูกนะฮะ เคราตินมีหน้าที่สร้างความแข็งแรงและยืดหยุ่นให้ผิวหนังกระชับตึง อ่านี่นะ เดี๋ยวจะจำไว้นะ เคราตินมันคืออะไร เคราตินมีหน้าที่สร้างความแข็งแรงและความยืดหยุ่นให้ผิวหนังกระชับเรียบตึง ถ้ามีคอลลาเจนไม่เพียงพอ เคราตินในชั้นผิวหนังจะลดลง จึงทำให้เราเกิดริ้วรอยแห่งวัย หย่อนคล้อยและขาดความชุ่มชื้น อ่ะ เหตุใดจึงควรรับประทานคอลลาเจนอาหารเสริมนะฮะ ในอาหารทั่วไปที่เรารับประทานเป็นประจำเนี่ย มีคอลลาเจนอยู่ในปริมาณที่น้อยมาก เช่นเนื้อสัตว์และปลาดิบ ส่วนพวกนมไข่ถั่วเหลือง ไม่มีคอลลาเจนเลย เพื่อจะให้ได้คอลลาเจนในปริมาณ ห้าพัน มิลลิกรัม ที่เพียงพอต่อร่างกายต้องการเนี่ย คุณอาจจะต้องรับประทานหูฉลามถึง สอง ชิ้นครึ่งต่อวันนะฮะ มีการวิจัยอยู่ว่าคอลลาเจนนั้นสามารถดูดซึมเข้าสู่กระเพาะอาหารได้ดีกว่าดูดซึมทางผิวหนังนะฮะ สำหรับคนที่ทา การใช้เครื่องสำอางที่มีส่วนผสมของคอลลาเจนนั้นเป็นการยากมากหากต้องการให้ดูดซึมเข้าสู่ผิวหนัง ในชั้นในได้ เออ หากคุณต้องการสวยจากภายในหรือต้องการหลีกเลี่ยงศัลยกรรมจึงควรรับประทานคอลลาเจนเท่านั้น ไปต่อไป เรามารู้รู้กันแล้วว่าคอลลาเจนมันคืออะไรนะฮะ มีประโยชน์อย่างไร อ่ามาดูคอลลาเจนชนิดไหนช่วยฟื้นฟูผิวได้เร็วที่สุด ดูอันแรกก่อน คอลลาเจนตัวนี้นะฮะ คอลลาเจนเปปไทด์ดูดซึมเข้าสู่ร่างกาย ช้าเพราะมีโมเลกุลขนาดใหญ่ สองพัน ดาลตัน สองเนี่ยลำดับที่สองก็น่าจะก็มาเป็นของคอลลาเจนไตรเปปไทด์ดูดซึมเข้าสู่ร่างกายปานกลาง เพราะมีโมเลกุลขนาด หนึ่งพันห้าร้อย ดาลตัน คอลลาเจนตัวสุดท้ายนะที่ดูดซึมดีที่สุด คอลลาเจนไดเปปไทด์ดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้เร็วที่สุด เพราะมีโมเลกุลขนาดเล็กเพียง สองร้อย ดาลตัน เท่านั้น นั่นก็คือคอลลาเจนในของ sakana คอลลาเจนของแบรนด์โรสโกนั่นเองนะฮะ เออตบมือ แล้วก็มาดูเอ่อ นี่กันอีกว่าคอลลาเจนเนี่ยมันมีความเอ่อของ sakana ของแบรนด์โรสโกเนี่ยมีความพิเศษอย่างไรนะฮะ ตรงนี้อ่ารู้หรือไม่ sakana คอลลาเจนเนี่ยมีสารสกัดที่ช่วยต้านไวรัสถึงเก้าชนิด ไปดู โอ้โห นี่เยอะเลยนะฮะ sakana คอลลาเจน เอ็กซ์ สิบ มีสารสกัดที่ช่วยต้านไวรัสเสริมภูมิคุ้มกัน เก้า ชนิด เรามาดูหนึ่งเลย เอส โอ ดี Super Oxide Dismutase ใช่ไหมไม่รู้นะ อ่านถูกกันผิด ช่วยเพิ่มระบบภูมิคุ้มกันในร่างกาย เพิ่มประสิทธิภาพและปกป้องอวัยวะที่สำคัญต่างๆ ในร่างกายนะฮะสองก็เป็นเอ่อ zinc amino acid chelate เหรออ๋อ chelate chelate เออสังกะสีถูกใช้เพื่อเร่งระบบภูมิคุ้มกัน เร่งการเจริญเติบโต และสุขภาพและเพื่อรักษาไข้หวัดป้องกันการติดเชื้อระบบทางเดินหายใจส่วนล่าง วิตามิน อี มีประโยชน์ในการสร้างภูมิต้านทานให้กับร่างกาย อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งเป็นการป้องกันการเกิดโรคเพื่อรับมือกับเชื้อโรคและเชื้อไวรัสต่างๆ soybean oil ชะลอริ้วรอย ฟื้นฟูสุขภาพผิว เพราะเต็มไปด้วยวิตามิน อี ที่ให้ความชุ่มชื้นแก่ผิว และต้านอนุมูลอิสระลดความเสี่ยงของโรคอัลไซเมอร์ โรคมะเร็ง โรคหัวใจนะฮะ
Okay.
ก็คือไอตัวอนุมูลอิสระเนี่ยก็ก็รู้กันอยู่แล้วว่ามันเป็นสิ่งที่ก่อให้เกิดโรคต่างๆนะฮะ pine bark มาที่ pine bark ฮะ pine bark ช่วยให้หลอดเลือดคลายตัว เลือดไหลเวียนได้ดีขึ้น ออกฤทธิ์ต้านการอักเสบในระบบในระดับเซลล์ เสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันให้แข็งแรง อ่ามากันตัวนี้นะฮะ Rice Bran Oil มีส่วนประกอบของสารต้านอนุมูลอิสระหลายชนิด เช่น โทโคฟีรอล และแกมมาโอริซานอล ซึ่งมีฤทธิ์ต้านการอักเสบหรืออาการแพ้บนผิวหนังนะฮะก็คือตัวนี้นี่เองนะฮะที่ช่วยลดการอักเสบของสิว และก็อาการแพ้ต่างๆนะฮะ ตัวต่อไปอัลฟาอะไรวะเนี่ย อัลฟาลิโพ อัลฟาลิโพซี เอขีดนะฮะ ผมขอติดไปก่อนอันนี้ผมอ่านไม่ออก ยับยั้งการเพิ่มจำนวนของไวรัสจากคุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน และการทำงานของตับช่วยชะลอการเกิดหลอดเลือดแข็งตัวนะฮะ จะเห็นได้ว่าไอตัว อนุมูลอิสระเนี่ยมันเป็นอันตรายต่อ หลายอย่างมากๆในร่างกายของเรานะฮะ ตัวต่อไปเป็นโคเอนไซม์ คิว เท็น นะฮะ อันนี้อ่านได้อ่านได้ <laughs> สร้างภูมิคุ้มกันช่วยให้ร่างกายโดยกระตุ้นการสร้างเม็ดเลือดขาวเพื่อต่อสู้กับเชื้อโรคทั้งไวรัสแบคทีเรียและสิ่งแปลกปลอมอื่นๆที่เข้ามาสู่ร่างกายรวมทั้งเซลล์มะเร็งด้วย Grape Seed Oil ชัดแจ๋วยังไง ช่วยต่อต้านเชื้อแบคทีเรียและไวรัสต่างๆ ช่วยลดอาการปวดศีรษะเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้แข็งแรง เฮ้ย ต่อไปนะฮะโคเอนไซม์ คิว เท็น ใน sakana ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ต่อต้านไวรัสนะฮะ นี่มันเน้นไว้ที่ตรงนี้นะฮะ เขาเรียกอะไรวะ ไฮไลท์ เออเขาไฮไลท์ไว้ตรงนี้ ปึ๊บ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  ปึ๊บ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 อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอ่านว่าอะไรนะฮะ <laughs> ยิ่งกินยิ่งลดปริมาณนิวโทรฟิลสูงแปลว่ากำลังติดเชื้อนะฮะ ช่วยลดตัวนี้ลงไป ต่อไปก็เป็น เอ แอล เอ ใน sakana ช่วย เพิ่มเซลล์เม็ดเลือดขาว เซลล์เม็ดเลือดขาวคือตัวที่มันต่อสู้กับเชื้อโรคนั่นเองนะฮะ เม็ดเลือดขาวสร้างภูมิคุ้มกัน เสริมเกราะต้านไวรัสอีกแล้วนะฮะ ซิงค์ช่วยเพิ่มเม็ดเลือดขาวอีกเช่นกันนะฮะ เสริมภูมิคุ้มกันต้านไวรัส ซิงค์ใน sakana เนี่ยมีมากกว่าคอลลาเจนตัวอื่นถึง สี่ เท่านะฮะ เอส โอ ดี สายพันธุ์พิเศษใน sakana เป็นเจ้าเดียว ที่ใช้ เอส โอ ดี ตัวนี้ช่วยยับยั้งโอกาสของการติดเชื้อไวรัส สวยกระจ่างใสพร้อมต้านไวรัส ไป นี่ สารสกัดเสริมเกราะสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีนะฮะ ก็ได้พูดไปแล้ว เก้าชนิด
Okay.
เรานี้ไวรัสมันน่ากลัว เสริมสร้างภูมิคุ้มกันด้วยการดูแลตัวเอง ง่ายๆ แค่วันละหนึ่งเม็ด หนึ่งกระปุกเนี่ยมี สิบสี่ ซอฟเจลนะฮะ ราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่คุณได้ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนี่คือคุณจะได้คอลลาเจนเกรดพรีเมียม ผลิตจากประเทศญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ว่าจะมาเป็น sakana คอลลาเจน เอ็กซ์ เท็น เนี่ย เราวิจัยและพัฒนาสูตรกว่า หนึ่ง ปี จน ได้สิ่งที่ดีที่สุดนะฮะ ก็ไปดูกันปุ๊บ ปรับจนได้สิ่งที่สุดยอดเฉพาะแบรนด์โรสโกเท่านั้น ถ้าไม่สุดเราไม่ปล่อย นั่นก็คือเม็ด softgel นะฮะ แบรนด์อื่นเขาไม่ทำกัน แบรนด์อื่นก็จะเป็นพวกผงพวกอะไรไปนะฮะ อันนี้จะบอกได้เลยว่าถ้าแบรนด์คุณทานแบรนด์อื่นแล้วรู้สึกคาวหรืออะไรเนี่ย ตัวนี้ไม่มี ไม่มีคาวนะฮะ
Okay.
ไปไปไปอ่า คอลลาเจนที่ดีที่สุดในประเทศไทยเห็นผลลัพธ์ชัดเจนเพียงแค่เจ็ดวัน คำว่าเห็นผลลัพธ์ชัดเจนเนี่ย ไม่ได้แปลว่าขาวนะ อ่า แปลว่ามันรู้สึกได้อะคือผิวมันลื่น ผิวมันชุ่ม อย่างนี้นะฮะ โอเค ไป เป็นแบรนด์เดียวที่มี เอส โอ ดี จากแบคทีเรียชั้นดี <laughs> ที่มีความเข้มข้นสูงมากใช้เวลาวิจัยกว่า หก ปี นั่นก็คือเขาเอ่อทั้งศูนย์วิจัยเนี่ยเขาวิจัยมาก่อนที่แบรนด์เราจะไปทำแล้วนะฮะ วิจัยมา หก ปี ไม่ดีที่สุดเราไม่ทำคอลลาเจน เอ็กซ์ เท็น แน่นอนนะฮะ มี เอส โอ ดี มากกว่าเมลอน หนึ่งร้อย เท่า คอลลาเจนที่ดีที่สุดในโลกจากประเทศญี่ปุ่น จบการเสนอเพียงเท่านี้ครับ อ่า ก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคอลลาเจนที่ผมได้นำเสนอไป ใครสนใจก็ผมจะพูดว่าขายของไหมอ่ะ เออ ถ้าขายของก็ต้องมีของ แต่นี่ไม่มี อ่ะ ของมา ไม่ใช่ <laughs> ไม่มีนะฮะ ตอนนี้ยัง ยังมาไม่ถึง ของยังมาไม่ถึงนะฮะ ก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่าผมได้สั่งมาผมจะเอามาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะฮะ ว่ามันเป็นยังไง ก็สำหรับใครที่สนใจสามารถทักแชทมาหาผมได้ แล้วก็มีคอมเมนต์ มีคำติชมอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนี้เลยครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับผม สวัสดีครับ